สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันศุกร์วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ดัชนีก็ทำ high และ low ที่ต่ำลงจนเหมือนกับสร้าง pattern เป็น downtrend ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสั้นแนะนำให้รอจนกว่าจะมีสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนก่อนที่จะกลับเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงในทางที่จะลงหรือว่าหลุดกรอบเดิมที่เป็น sideway ลงมานะคะ เราก็ขยับแนวรับเล็กน้อยนะคะ ถอยลงมาเป็น หนึ่งห้าหกเจ็ด ถึง หนึ่งห้าหกห้า นะคะ ต่ำกว่านี้ก็น่าจะได้ถอยยาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในทางตรงกันข้ามแนวต้านก็ปรับเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแนวต้านแรก หนึ่งห้าเจ็ดห้า ถึง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ถัดไป หนึ่งห้าแปดศูนย์ จุดค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว EPG นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเล่น rebound หรือว่าลุ้น rebound เพราะว่าราคาเนี่ยลงมาแตะ low เดิมก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาทำให้เหมือนจะฟอร์มเป็น double bottom ขึ้นมานะคะ แล้วก็เครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยนอกจากจะมีสัญญาณซื้อแล้วยังมี Bullish Divergence ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วก็น่าจะลุ้นขึ้นต่อไปได้ รับจะอยู่ที่ สิบบาทเจ็ดสิบ นะคะ ต้าน สิบเอ็ดจุดสอง ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ cut loss ที่ สิบบาทห้าสิบ ค่ะ ถัดมาเป็น STEC นะคะ STEC นี่ก็มีสัญญาณจากเครื่องมือ Modified Stochastic เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้อยู่ในเขต Oversold แต่ว่ากลับมาให้สัญญาณแล้วก็ราคาดูเหมือนกำลังสร้างฐานนะคะ ดังนั้นนี่ช่วงแถวๆบริเวณนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดซื้อดัก rebound นะคะ แนวรับประมาณ ยี่สิบสี่จุดหก ต้านแรกก็ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า ถัดไป ยี่สิบหก ห้าสิบ cut loss ที่ ยี่สิบสี่บาทสามสิบ นะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็น ASAP นะคะ ตัวนี้มีการลงแรงในระหว่างวันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาจนกระทั่งมาปิดที่ high ของวันนะ ปิดบวกแล้วก็เป็นปิดที่ high ของวันด้วยนะคะ ทำให้ตามภาพเนี่ยเป็นกราฟ หกสิบ นาที เราดูแล้วจะเห็นแรงส่งหรือว่าแรงเหวี่ยงที่ชัดเจนเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างแนวต้าน แปดบาทสามสิบห้า และ แปดบาทหกสิบ นะคะ รับจะอยู่ที่ แปดบาทสิบ สตางค์และ cut loss ที่ แปด บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ